สวัสดีทนายเกรียงศักดิ์
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มากับใครวันเนี้ย
อ๋อ
พาผู้เสียหาย
ตัวตัว
เออ
ไปเออ เดินข้าง
สวัสดีคุณเกรียงศักดิ์ทนายเกรียงศักดิ์มาทำอะไรครับวันเนี้ยปอท
สวัสดีครับพี่ วัน วันนี้มาร้องนะครับร้องคดีที่พี่สมชายผู้เสียหายนะครับ
ครับ
ได้มาร้องพี่พรเทพนายก
อือฮึ
สมาคมตระกูลเฮงนะครับ
ครับ
มาร้องว่าได้โอนเงินให้กับชาวทางบริษัทที่จีนนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ถูกหลอกเงินไป สามล้านกว่าบาทนะครับตรงนี้ครับเลยเลยจะตะกี้ไปร้องที่สถานทูตมานะครับแล้วก็มาร้องปอทเพื่อหาผู้ร่วมกระบวนการนะน่าจะมีในในไทยอยู่เพราะมีบริษัทประมาณผู้ผู้ต้องหาประมาณสามสี่รายนะครับ
อือฮึ คุณณรงค์คุณ
ที่ที่สมชายครับ
สมชาย
คุณสมชาย
ครับ
เป็นเป็นกรรมการบริหารครับ
เอ่อ
ครับ
เป็นผู้เสียหาย
เป็นผู้เสียหายครับ
เห็นบอกโอนโอนเงินไป
ใช่ครับ
สั่งสินค้าประเภทไหนฮะ
จากประเทศจีนครับ
สั่งอะไรครับ
เป็นสินค้าประเภทประเภท
อ๋อเป็นที่เขาเรียกแอมพูซึ่งมันเป็นพวก packaging เครื่อง packaging สูญญากาศ
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งจะจัดส่งไปที่อเมริกาอีกทีหนึ่ง
ครับ เราเราเราเคยซื้อขายกับเขาไหมเราถึงได้
ทางเมืองจีนไม่เคย
ไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งแรก
แล้วก็ทำสัญญาซื้อขาย
ก็เรา คือเราได้รับเหมือนกับการไหว้วานจากที่อเมริกา บริษัทที่เราเคยซื้อของกับเขา
อ่าฮะ ครับ
ไหว้วานให้เราช่วยซื้อเพื่อที่ว่าจะเป็นการโชว์เอกสารว่าสั่งมาจากประเทศไทย ไม่ได้สั่งจากประเทศจีน
อ๋อ อ่าฮะ
เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษีสูงๆนะครับ
ครับ
คือนี่คือเป็นบริษัทที่เรารู้จักอยู่
เรารู้จักอยู่แล้ว
ครับแต่ไม่รู้จักเจ้าของนะ แต่เจ้าของก็เป็นคนติดต่อมา
อ่าฮะ
นะครับ ธรรมดาเราก็ซื้อขายกันนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะ
ครับ
แต่นี่เขามาขอให้เราช่วย เราก็คิดว่าเออตอบมีตอบแทนให้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มองว่าโอเค แล้วเป็นบริษัทที่เราคุ้นเคย
อ่า
นะครับ ก็ก็คิดว่าเออไม่น่าที่จะหลอกเรา
ไว้ใจได้คิดว่าไว้ใจได้
ก็ก็ระดับหนึ่งอะครับ
ครับ
จนเราโอนครั้งที่สองเสร็จเราก็เริ่มรู้สึกความผิดปกติละ
โอนทั้งหมดกี่ครั้งฮะ
สองครั้งครับ
สองครั้งครั้งละ
อ๋อครั้งแรกมันสองล้านสองล้านเจ็ดกว่ากว่าเสร็จแล้วครั้งที่สองนี่เก้าแสนกว่าครับ
สองล้านเจ็ดกว่า เก้าแสนกว่ารวมแล้วก็ประมาณสามสามล้าน
ครับ สามล้านหกแสนกว่าบาทครับ
ครับ
สามล้านหกแสน
ครับ
อันนี้ทำธุรกรรมกันตั้งแต่เมื่อไหร่
อืมเริ่มต้นคือโอนตัวแรกคือวันที่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดครับ
ยี่สิบสามเดือนเจ็ด ยี่สิบสามยี่สิบสามเดือนเจ็ดอือฮึ
ก็สองเดือนกว่าๆแล้วครับเพราะว่าอันที่สองคือสิบเอ็ดเดือนแปด
ครับแล้วเราติดต่อทวงถามไหมว่าทำไมของไม่ส่ง
ใช่แล้วถามใครเขาก็จะหลอกเราอีกจะให้เราโอนอีก
อ๋อ
พอจะให้เราโอนอีกเราก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งแล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะว่าจากยี่สิบฟุตคอนเทนเนอร์บอกจะใส่สี่สิบฟุตคอนเทนเนอร์
อืม
จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในทำนองเนี้ยคือเราแต่เราก็ไม่หลงเชื่อครั้งที่สามครับ
ครับ
พอครั้งที่สามที่ให้โอนก็อีกสองล้านกว่าบาทนะครับ
แล้ว อืม ซึ่งเราไม่เราเราก็ไม่เชื่อแล้วว่าเออ
เราไม่ได้โอน ไม่ได้โอนเพราะเราก็เลย
ถ้าเชื่อว่าจะเป็นมิจฉาชีพ
ใช่ครับคือว่าโดนหลอกละ
อืม อืม
ก็เลยไปแจ้งความเมื่อวันที่ยี่สิบกว่าเดือนเดือนที่แล้วครับ
ที่สอนอท้องที่
ที่สนวัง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 ทองหลาง
วังทองหลาง
แล้วแล้วพอแจ้งความเสร็จปุ๊บเราเลยมาร้องที่สถานทูตจีนมาร้องมาร้องนายกนายกนายกพี่พรเทพ
ครับแล้วผมก็มาครับผมก็มา โทรศัพท์ยกหูคุยกับนายกสมาคมฮะก็คือพี่พรเทพอะผมก็เลย
ครับ ครับ คุณพรเทพก็เลยแนะนำอ่า
ปรึกษาปรึกษาว่าทำไงดี
อ่าฮะ
พรเทพก็เลยแนะนำทนายให้รู้จักครับ
ครับ แล้ววันนี้นี่เห็นบอกว่าก่อนมาปอทได้ไปสถานทูต
นั้น ร้องร้องไปสถานทูตจีนนะครับสถานทูตจีนก็ก็รับรับเอกสารไปนะครับเพื่อเพื่อไปช่วยดำเนินการให้นะครับ
ครับ อืมติดตามตรวจสอบติดตาม
โดยที่ติดตามให้ตรวจสอบให้ฮะแล้วเราก็มาร้องปอทเพื่อให้ปอทช่วยตรวจสอบเรื่องกระบวนการว่ามันมีเมลมีทางต่างๆเพื่อให้เช็คดูว่ามีร่วมกระบวนการในไทยมีใครเกี่ยวข้องบ้างอย่างไรนะครับเรามีเอกสารการโอนเงินมีเอกสารตามต่างๆแล้วก็ตามตามชาตินี้ก็เราก็จะมีตามตัวเลขตามที่ที่ที่แจ้งนะครับ
ครับ อืม ช่วยอธิบาย
ของพี่ อธิบายอะไรพี่อธิบาย
หมายถึงว่า
อธิบายว่าบริษัทที่ที่อันนี้อันนี้คือตัวพี่สมพี่พรชาพี่พี่สมชาย
ครับ อันนี้นี่นี่ผมนี่คือพี่พรเทพก็คือผม
แนะนำมามามาร้องมามามาร้องกับนายก
กับผมมาร้อง
อ่าฮะ
ครับ
สมาคมแล้วเสร็จปุ๊บแล้ว
ก็บริษัทที่อ่าก็คือที่เราซื้อขายกันเนี่ย
อ่าอ่า
ครับ
ก็จะเป็น damp chaser dot com นะครับ
อืม
แล้วก็ที่อเมริกาเขาก็ติดต่อมาโดยที่ว่าบอกให้ติดต่อโดยตรงกับ
อเมริกา
เจ้าของโดยใช้เมลส่วนตัวไม่ใช้ไม่ใช้เมลของบริษัท
อ่าฮะ
ผมก็ติดต่อไปที่นี่เสร็จแล้วก็ถามว่าให้เราช่วยอะไรได้บ้าง
ครับ
เขาก็อธิบายว่าเออเขากำลังทำ ขยาย line product ต่างๆเนี่ยต้องการใช้เครื่องนี้เพื่อที่ทำให้ทุกทุกอย่างเนี่ยมันคล้ายๆได้ประสิทธิภาพเนี่ยมากขึ้น ผมก็เลยถามไปถามมาเขาก็บอกให้เราช่วยทำอย่างนี้อย่างนี้ก็คือโอนเงินไปก่อน
ครับ
นะครับพอเครื่องมาเมืองไทยแล้วก็ส่งออกต่อที่อเมริกาเพื่อลดภาษีของเขา
อืม
พอฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้ได้มีได้มีส่วนช่วยเขาด้วยนะฮะตอนนั้นแรกๆเนี่ยเราก็เขาคิดว่าเราจะช่วยเขา
อืมฮึ
ในที่สุดโอนไปครั้งแรกเสร็จปั๊บเขาก็ให้ติดต่อนี่ฮะบริษัทที่จะโอน ส่งของมาให้เราชื่อเจียงเจียงซิ่ง โทเก้นนะครับ Import and Export
ครับ
แล้วก็โอนเงินให้เขาโอนเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้ซื้อต่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลเครื่องนะครับเขาบอกต้องมาเป็นชุดไม่อย่างนั้นพอเครื่องใช้ไปเสียแล้วมันจะสั่งมาเนี่ยมันก็เหมือนกับ
อืม
ทำไม่ได้อีกทีหนึ่งเพราะมันต้องสั่งจากเมืองจีนอีก
อืม
ก็ไหนๆก็สั่งแล้วก็ช่วยสั่งให้อีกทีหนึ่ง อ่าแล้วก็ผมก็จริงๆก็แรกๆก็จะไม่อยากโอนเขาถ้าดูในอีเมลก็จะเห็นว่าต่อรองเขาตลอดว่าผมไม่มีนะ
ครับ
นะครับจนในที่สุดเขาก็บอกว่าเออเขาลดลดให้เพราะว่าเขาไปหา dealer อื่นที่ที่ยอมช่วยเหลือเขาพูดอย่างนี้นะ dealer อื่น
อืม อืม
dealer เหมือนผมอย่างเงี้ย
ครับ
ต่างประเทศยอมช่วยเหลือส่วนหนึ่งแล้วผมก็จ่ายส่วนหนึ่ง
อืม
ผมก็มองแล้วโอเคไม่ถึงล้านเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้เงินคืนด้วยอ่ะ
อืม
คือถ้าไม่คือก็จะให้เงินเราต่อเมื่อของลงเรือแล้ว
ครับ
นี่คือเงื่อนไขเขา เราก็พยายามที่ทำไงให้ของลงเรือเราจะได้ได้เงินคืนจากทางเมืองนอก
อืม
ในที่สุดก็ไม่ได้ครับ
อืม
ก็ก็จบตรงที่ก็มาแจ้งเขาอะครับมาแจ้งผู้ต้องหาครับ
ครับ นี่นี่ถามอีกนิดนึงสสมาคมตระกูลเฮง
ครับ
นี่คือ
เป็นเป็นสมาคมสมาคมตระกูลเฮงที่นานายกพี่พรเทพอธิบายเลยครับยังไงเขามาร้องยังไง
พี่พรเทพเป็น
เป็น
นายก
เป็นนายก
นายก
พี่พรพี่พรเทพเป็นนายกสมาคม
ครับ
ครับ
สมาคมไทยเฮงครับ
ที่ที่เขาเป็นกรรมการในสมาคมด้วย
อ่ะ อ๋อ
เป็นชาวจีนนะฮะ
อันนี้คือผมอันนี้คือนายก
ครับ
แล้วแล้วพี่เล่าได้ว่าเขามาร้องเรียนแล้วยัง
ครับ
พอมาลองเนี่ยแล้วเลยผมเลยให้
ไง
ทนายคุณเกรียงศักดิ์ นายกสมาเป็น ทนายสมาคมให้ไปช่วยคุณสมชายเรื่องนี้
ครับ
ครับเพื่อเพื่อช่วยร่างหนังสือแล้วก็ร่างหนังสือไปสู่สถานทูตจีนนะครับเพื่อให้สถานทูตจีนช่วยช่วยดำเนินการเพราะบริษัทนั้นบริษัทอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ
ครับผม
เลยช่วยดำเนินการตามให้เพราะว่าเป็นขบวนการผมคิดว่าน่าจะมีคนเกี่ยวข้องอยู่ในประเทศไทยนะเลยอยากจะให้ทางทางทางปอทเนี่ยช่วยขยายผลเกี่ยวกับเมลหลายๆเมลเนี่ยเพื่อจะเช็คดูว่าเผื่อมีคนร่วมโครงการเป็นคนไทย น่าจะรู้คนไทยครับเพราะเขารู้เรื่องประวัติบริษัทนี้ต่างๆนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ทำไล่ความชื้น
ครับ
ไล่ความชื้นจาก
อืม
ให้เปียโนใส่ทุกตัว
แล้วแล้วเราไปเขาเขาเป็นฝ่ายติดต่อเรามาก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่เขาติดต่อมาหาเรา
อืม
มาติดต่อด้วยผ่านเมลของบริษัทเขา
ครับ
แต่พอหลังจากผ่านสองเดือนกว่าๆแล้วแล้วผมผมไม่โอนแล้วไง
แล้วเราได้มีการการอ่าเข้าไป สอบถามหรือตรวจหาบริษัทคู่ค้า
กับจะส่งออกไปทั่วโลกเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเป็นชื่อบริษัทด้วยเราก็รู้สึกว่าเออแบบ คือไม่แบบไม่รู้สึกว่ามันแย่เท่าไหร่เพราะว่า
คือดูไม่น่าสงสัยว่างั้น
อ่าเพราะมันเป็นชื่อบริษัทแต่ถ้าเป็นส่วนตัวมันก็คงคงไม่คงไม่โอนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ไปดูแล้วมันก็มีมีชื่อบริษัทนั้นจริง
โอเคครับ คงไม่คงไม่โอเค
แต่จะมีแบบเหมือนกับสาขาอยู่ที่ทางอเมริกาใต้ด้วยส่ง
วันนี้ได้หอบหลักฐานอะไรมาหมดแล้วเนาะ
อยู่ในอีเมลทั้งหมดครับ
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวยังไงก็
คือต้องต้องถามก่อนนะคะว่า
เดี๋ยวตาม
ถ้าโทรมาที่นี่แล้วโทรมาแจ้งที่นี่แล้วจะให้ที่นี่ดำเนินการอะไรให้ต่อคะในเมื่อ
ลำดับขั้นตอนเนี่ยผม อยากจะให้ เจ้าทุกข์นะครับช่วย
สอนอเขาก็ดำเนินการแล้ว
ลงชื่อนะครับ
ในการแบบส่ง
ว่าอาจจะเป็นที่
ข้อมูลส่งหมายเรียกไปที่ธนาคารนะคะ
มันเป็นหลักฐานกลางถูกไหม
ค่ะ
อันนี้ดีกว่าครับ
ครับคุณสมชายครับได้เข้าพบพนักงานสอบสวนบกปทแล้วได้ช่วยดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับ ก็
เบื้องต้นรับเรื่องไว้
มีการแจ้ง ครับอีเมลให้เขาช่วยไปตรวจสอบว่ามาจากที่ไหนอะไรพวกนี้ครับ
ครับ อืม
แล้วแล้วเขาเอาจะไปเส้นทางการเงินนะครับ
แล้วก็เส้นทาง การเงินนะฮะ
ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ครับ
ตรงตรงนี้พนักงานสอบสวนรับเรื่องเอาไว้
แล้ว ฮะแล้ว
รับเป็นไว้
เพื่อที่จะดำเนินการตรวจสอบ
ครับแล้วเพื่อเพื่อไปส่งให้กับทางวังทองหลาง
อ่า
พอสนวังทองหลางปุ๊บส่งให้ทางอัยการอัยการเข้ามาแล้วก็ทำระหว่างประเทศเพื่อส่งไปทางทางจีน
อ่า อ่าฮะ
ทางสถานทูตจีนก็จะดูแลให้เอาเอาเรื่องนี้ไปส่งที่ที่บริษัทจีนแล้วก็จะดำเนินการอายัดดำเนินการต่อให้ครับ
อ๋อ
ครับต้องอัยการเข้าเข้ามาด้วยครับ
ครับครับก็ก็คือเป็นทางการของไทยเรา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทางปอทจะประสานกับสนวังทองหลางท้องที่ที่เกิดเหตุ
ประสาน ครับ ครับ
แล้วก็รวบรวม
ครับ
รายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ประสานให้สถานทูต
ครับ
เพื่อดำเนินการอายัดเงิน
อายัดเงินครับแล้วแล้วก็ดำเนินคดีที่ที่ที่ต่างประเทศด้วยที่จีนแล้วก็
อายัดเงิน ที่จีนด้วยอ๋อ
แล้วในไทยถ้ามีผู้เกี่ยวข้องกระบวนการห้าห้าอีเมลนี้ถ้ามีคนเกี่ยวข้องคนไทยก็ดำเนินการด้วยครับ
ครับ ก็ดำเนินการในส่วนของไทยเรา
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับ
อ่าอ่า